สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบกับนักศึกษานะคะ วันนี้จะมาพบกับนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในรุ่นที่2นะคะ ก็จะได้มาพูดคุยแล้วก็ให้นักศึกษานั้นได้แสดงความคิดเห็นกันค่ะ ช่วยแนะนำตัวเองด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑามาศแก้วคุณศรีค่ะ เป็นนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ รุ่นที่1จบแล้วค่ะ แล้วก็เรียนต่อรุ่นที่2พอดีได้เกิดอุบัติเหตุซะก่อนค่ะ กลางเทอมอะค่ะ ก็เลยต้องพักการเรียนไปก่อนตอนนี้ เพราะว่าตอนช่วงเรียนอยู่ก็ทำสมาธิได้ฟังเทปบรรยายพระอาจารย์หลวงพ่อทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เรา ได้ทำสมาธิมากขึ้น จากเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยทำเลยค่ะ ทำทำหยุดหยุดขี้เกียจซะส่วนใหญ่
ค่ะ
พอตอนหลังเริ่มมาเรียนก็ดีขึ้นค่ะ กระตุ้นในการทำสมาธิให้เยอะขึ้น แล้ววันที่เกิดอุบัติเหตุ ก็มีสติที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าได้หวาดกลัวอะไร คิดแล้วว่าขาหักแล้ว เดินไม่ได้แน่แล้ว
ค่ะ
ก็ จัดการตัวเองได้ดีค่ะ บอกกับทุกคนพาไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าไหนๆมันก็หักไปแล้วทำใจนอนทำสมาธิไปค่ะ พุทโธตลอดเวลา แต่ว่ามันก็มีความเสียใจอยู่อย่างหนึ่งว่าจะเรียนต่อไม่ได้ เดินจงกรมไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องหยุดเรียนไปก่อนก็เสียใจตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ได้สมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อมา รู้สึกว่าเป็นบุญวาสนาเหลือเกินค่ะ เพราะว่ามีแต่สิ่งที่ทำให้เราจิตใจหนักแน่นขึ้น มีสมาธิและมีความอดทนสูงขึ้นค่ะ กับความเจ็บปวดก็น้อยลง
นี่นะคะ
ต้องขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่ออย่างสูงเลยค่ะ
ค่ะค่ะแล้วคิดว่าจะการเรียนสมาธิเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ช่วยได้เยอะนะคะ ตรงครอบครัวการกระทบกระทั่งเราก็น้อยลง การถือศีลห้าเราเริ่มหนักแน่นขึ้นทุกวันนี้ จากเมื่อก่อนก็เหลาะแหละค่ะ ศีลห้าไม่ครบ
ค่ะ
แต่พอได้เรียนสมาธิไปเรื่อยเหมือนพระอาจารย์หลวงพ่อบอก ทำให้เราละเกรงตัวต่อบาป ละอายต่อบาป
ค่ะ
ทำให้ทุกวันนี้เริ่มปฏิบัติคือศีลห้าขั้นแรก พยายามทำให้ครบทุกข้อนะทุกวันนี้ค่ะ ตั้งแต่ล้มมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่เหมือนได้เป็นเกิดใหม่อีกครั้งนึงค่ะ รู้สึกว่าหายเร็วขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เพราะว่าขอบารมีพระอาจารย์พ่อว่าเดี๋ยวจะได้มาเดินจงกรมใหม่ แล้วก็จะได้ทำสมาธิให้เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนพวรรณ สายวงศ์020 ค่ะ ที่ จากการเรียนมาถึงเทอม2เนี่ยก็มีความประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์ และรู้สึกว่าคำสอนของพระอาจารย์เนี่ยมีคุณค่าดุจดังทองคำ เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าสอนแบบย่อๆจะได้ทำเป็นเร็วนะคะ เพราะพระอาจารย์เนี่ยมีประสบการณ์มาหลายปี แต่อาจารย์ย่อ แต่ในความรู้สึกของลูกศิษย์ก็คือ สิ่งที่อาจารย์บอกมันเป็นความสำคัญทั้งนั้นเลย ลูกศิษย์ก็จำไม่หมดอะค่ะจำเท่าไหร่ก็จำไม่หมดก็เลยคิดว่าหนังสือของพระอาจารย์ กับเสียงของพระอาจารย์น่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็ควรจะมีไว้เพื่อจะทบทวนเนาะ พระอาจารย์มีเมตตามาก ท่านสอน เพื่อให้ศิษย์เนี่ย ทำได้จริง ท่านจึงทั้งสอนด้านวิชาการ แล้วก็สอนด้านการปฏิบัติ เช่น วิธีปฏิบัติการ นั่งสมาธิต้องนั่งอย่างนี้นะ ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็สอนวิธีปฏิบัติการเดินจงกรม พระอาจารย์หลวงพ่อก็ จะเดินให้ดูซึ่งท่านก็แก่มากแล้ว ท่านยังต้องมาเดินให้ลูกศิษย์ดู เพื่อให้ลูกศิษย์ทำได้ถูกต้อง เป็นแนวเดียวกัน เห็นพระอาจารย์มีความตั้งใจมากในการที่จะให้ลูกศิษย์ทุกคน ปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน จึงเห็นว่าการสอนในหลักสูตรนี้มีความเป็นเอกภาพเป็นอย่างมากค่ะ เท่านี้
ค่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในรุ่นที่ 2 ของสาขา 115 วัดท่าทองจังหวัด Uttaradit วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาพบกับนักศึกษาในวันนี้ นักศึกษาอยู่ที่บ้านโคกนะคะ เราก็ได้มา ได้พูดคุยกับนักศึกษาก่อนอื่นเดี๋ยวให้นักศึกษาแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อพยอมมาคูณนะคะ ชื่อเล่นโปค่ะ เป็นนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ ออนไลน์รุ่นที่2นะคะ สาขาที่115วัดท่าทองจังหวัด Uttaradit ค่ะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านโคกจังหวัด Uttaradit ค่ะ
ค่ะก็อยากจะมาพูดคุยกับนักศึกษานะคะ พูดถึงในเรื่องของการเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์นะคะ เราได้เรียนจบไปในเทอมที่ 1 แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเทอมที่ 2 ก่อนที่จะทำการสอบ ก็จะได้ออกมาพูดคุยกับนักศึกษา เพื่อที่จะได้ทราบว่า นักศึกษานั้นมีความประทับใจในการฟังเทปการบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่ออย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับความประทับใจใน คำสอนของพระอาจารย์นะคะ ก็คือว่ามีความประทับใจมาก เพราะว่า เราได้รับฟังคำสอนทุกวันตามเวลาที่กำหนด แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจกับคำสอนที่พระอาจารย์สอน ซึ่งคำสอนแต่ละคำที่อาจารย์พูดมาเนี่ยจะซาบซึ้งในใจของเรา แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติ ได้นะคะ ก็คือพระอาจารย์ท่านจะพูดแบบเป็นกันเองมีเมตตาต่อลูกศิษย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มีคำถามหลายคำถามที่ลูกศิษย์ถามซึ่งมันมีข้อที่เรา
สงสัย
กังขาสงสัยค่ะแต่ก็มี
ค่ะค่ะ
ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ถามซึ่งก็ตรงกับใจเรานะคะ
ค่ะ
ซึ่งพระอาจารย์ก็มีเมตตาตอบให้เราเข้าใจในจุดที่เรากังขาที่เรายังมีข้อข้องใจอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ทำให้เราแบบ มีความสุขแล้วก็ซาบซึ้งทุกครั้งที่เราฟังพระอาจารย์และน้ำเสียงของท่านก็มีเมตตาเป็นกันเองกับลูกศิษย์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คำสอนของอาจารย์เนี่ยเราสามารถนำมาปฏิบัติใช้กับตัวเองกับครอบครัวได้ในสังคมได้ค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องของการเรียนนี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตเรียกชื่อเล่นน้องปูเนาะ
ค่ะค่ะ
น้องปูได้เรียนในตามเวลาที่เราโพสต์ทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าโดยมากจะเรียนตามที่โพสต์ค่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยทำงานขึ้นเวรเช้าอย่างเดียวอะค่ะ
ค่ะ
ก็ แต่ครั้งก่อนก็คือรันเวรแต่ช่วงเนี้ยค่ะคือจะตามเวลาที่อาจารย์สอนนะคะ
ค่ะก็มีความประทับใจในเรื่องของการเรียนสมาธิออนไลน์นี้สะดวกสบายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเรียนทางออนไลน์สะดวกสบายมากแล้วก็
ค่ะ
ปกติถ้าเราก็เรียนตามเวลาอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าช่วงไหนที่เราเกิด
ค่ะ
มีงานอย่างอื่นเข้ามาหรือว่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถเรียนนอกเวลาได้อะค่ะ
ค่ะ ก็ ฝากในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
เราจะเปิดเรียนในรุ่นที่3นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากน้องปูเนาะประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆหรือญาติสนิทมิตรสหายนะคะได้มาเรียนในรุ่นที่3นี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็เหมือนเป็นรุ่นพี่นะคะเป็นรุ่นที่2นะคะซึ่งจะทำการจบนะคะก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้านะคะและขอให้สอบผ่านนะคะ
ค่ะ
สอบผ่านแล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วยขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงนะคะขอบคุณมากค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สวัสดีนะคะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ครับ
แนะนำตัวเองนะคะค่ะ
ครับ ผมชื่อนายพระสิทธพงษ์เปี่ยมผลนะครับอายุ51ปี แล้วก็เป็นนักศึกษา และเลขที่033ครับผม
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณแดนคุณแดน
ชื่อแดน ครับ
ยังไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลยใช่ไหมคะในเรื่องของการอ๋อได้เคยฝึกทำสมาธิมาบ้างไหมคะ
ครั้งแรกเลยครับ เคยฝึกมาบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้ว่าวิธีที่ถูกต้องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยพอดีอาจารย์ป๋องเขา ชวนมาเรียนอะไรเงี้ยก็เลย ก็ใจมันชอบอยู่แล้วก็เลยลงสมัครเรียนอะไรเงี้ย
พูดถึงความประทับใจ ในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะที่เราได้รับฟังเทปการบรรยายมาได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อมาตลอดระยะเวลา4 เดือนกว่านะคะนักศึกษานั้นมีความประทับใจอย่างไรบ้างคะ
ครับคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นคำสอนที่แบบว่า เป็นคำสอนที่เข้าใจง่ายครับแล้วก็แบบ ถ้าตั้งใจฟังแล้วก็มันจะมีแง่คิดในนั้นให้เรา มัน สอดแทรกอยู่ในคำสอนของพระอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเป็นคำสอนที่ ฟังแล้วมัน ไม่ยากอะฟังแบบ เหมือนกับแบบว่ามันเป็นคำสอนที่เรา ฟังแล้วสื่อสารได้ แบบเข้าใจอะครับ
ค่ะ
เข้าใจแล้วก็แบบถ้าเราปฏิบัติตามด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีแก่เรามากเลยเพราะว่า มันเป็นคำสอนที่ เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันของเราเลยถ้าเราเอานำ คำสอนของท่านไปใช้เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับตัวเราและก็สังคมมากเลยครับผมก็จะปฏิบัติประมาณ2
ค่ะ
ทุ่ม 2 ทุ่มบางทีก็3 ทุ่ม4 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
ถ้าวันไหนไม่ได้ทำเนี่ยมันก็เหมือนแบบมันขาดอะไรไปอย่างนึงอะไรเงี้ยบางทีหลับเผลอหลับไปก่อนอะไรเงี้ยตอนเช้าตี
อ๋อ
4ตี 5ก็ต้องลุกมานั่งทำ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนแบบมันเคยชินแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องทำแล้วมันก็เป็นผลดีแก่เราเพราะว่า เหมือนเราแบบมีสติในการดำรงชีวิตมากขึ้นเมื่อก่อนนี้ผมจะไม่ค่อยมีแบบ มีเรื่องคิดเยอะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ สติมันก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอเรามาปฏิบัติตรงนี้ปุ๊บ รู้สึกว่ามันมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำอะไรแล้วมันเหมือนแบบ มีวิธีการแบบ ในการดำรงชีวิตมันจะทำให้เราคิดก่อนอะไรเงี้ยคิด คิดแล้วก็ทำอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยคิดอะไร <laughs> แบบไม่ค่อยแบบ รอบคอบเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้มันมีเยอะนะฮะอย่างปัญหาแบบครอบครัวมีปัญหาแยกทางกันอะไรกันแล้วก็บางคน
ค่ะ
ที่มีครอบครัวลูกเขาก็ติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยแบบ
ค่ะ
เอาคำสอนของพระอาจารย์เนี่ยไปสอนเขาอะไรเงี้ยแล้ว ก็จะชวนเขามาเรียนเทอมหน้าด้วยแต่เขาก็สนใจอยู่เพราะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าตอนที่เขาแบบมีปัญหาเรื่องเนี้ยอะไรเงี้ย เราก็เอาส่วนเนี้ยไปสอนเขาอีกทีนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
สอนให้เขาคิดให้แบบ บางทีนั่งไม่ได้เลยสมาธิก็ให้เขาทำครับ3 นาทีแล้วค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะก็สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะคะสวัสดี อาจารย์โรจน์อินดนตรีนะคะเป็นนักศึกษา วิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่2ของสาขา115วัดท่าทองจังหวัด Uttaradit วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ทางคณะทำงานนะคะทุกท่านก็ มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมมาพูดคุยได้มาสอบถามความรู้สึกของนักศึกษานะคะ ก็อยากจะ มาพูดคุยกันแบบสบายๆนะคะในกิจกรรมแสดงความรู้สึกครั้งที่2นี้นะคะก่อนที่นักศึกษานั้นจะได้เรียนจบนะคะของรุ่นที่2ถือว่านักศึกษานั้นมีความโชคดีมากนะคะวันนี้เราก็ได้เดินทาง มาจากจังหวัด Uttaradit มาถึงศรีสัชนาลัยนะคะเป็นนักศึกษาคนแรกของเรานะคะที่เราได้มาพบในวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอให้ คุณโรจน์นะคะได้แนะนำตัวเองนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ผมนายโรจน์ อินดนตรี นักศึกษาวิทันตสาสมาธิรุ่นที่2มีความยินดี ที่จะมาแสดงความรู้สึกในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อ ในครั้งนี้ ความประทับใจ ในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อที่ครับ เช่น การปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ทุกๆวัน ทำให้การนอนหลับ สบาย ไม่มีความเครียด และ สามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้จริง ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะคะที่อยากให้คุณโรจน์ได้แสดงความคิดเห็นต่อการเรียนสมาธินะคะ สามารถที่จะนำไปใช้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ผม เป็นประธานผู้สูงอายุตำบลแม่สำ มา 4-5 ปีแล้ว ก็ได้ นำ ผู้สูงอายุเนี่ย ปฏิบัติสวดมนต์ นั่งสมาธิ ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ฝึกได้ปฏิบัติ เข้ามา ฝึกให้ผู้สูงอายุในตำบลนี้มาร่วม5 ปีแล้วครับ
อยากจะสอบถามอาจารย์โรจน์ว่า ถ้าเราเปิดรุ่นที่3นะคะ มีความสนใจที่จะสมัครเรียนต่อ
มีความสนใจอย่างยิ่งเลยครับ
อีกหรือไม่คะ
มีความสนใจอย่างยิ่งที่สมัครต่อ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าพระอาจารย์หลวงพ่อ ได้ปฏิบัติมา ชั่วชีวิตของท่านเพื่อนำ ความรู้ที่ท่านได้ปฏิบัติมาสอนนักศึกษาสอน คนทั่วๆไป
ค่ะ
จะทำให้สังคม ดีขึ้น ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็ได้ฟังตามกำหนดเวลาหรือว่ามาฟังหลังจากที่เราโพสต์ไปก็6 โมงเย็นนะคะเราก็จะเริ่มโพสต์จนถึง2 ทุ่มอาจารย์โรจน์ก็ฟังอยู่ในเวลานี้ใช่ไหมคะ
ในเวลานี้บ้างถ้าหากมีกิจธุระจำเป็น
ค่ะ
ก็มาฟังย้อนหลังไม่เกินกำหนดที่ทางสาขาได้กำหนดเวลาไว้
ค่ะ
คือ 2 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ชื่อสงกรานต์บุญพระบางนะคะ รหัส 041 นะคะ มีความประทับใจกับคำสอนของพระอาจารย์ วิริยัง มากนะคะ ก็คือประทับใจในคำสอนที่ว่าฟังไปรู้สึก ท่านให้ก็มารู้จัก คำว่าสมาธิอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนซึ่งไม่เคยปฏิบัติแบบนี้นะคะก็เลยได้มา
อ๋อค่ะ
ทำก็รู้สึกว่าทำให้เรานะโล่งโปร่งแล้วก็สบายขึ้นนะคะสำหรับตัวเอง ก็ช่วงกลางคืนและส่วนมากจะเป็นเวลาที่ว่าจะได้มารับฟัง พระอาจารย์คำสอนพระอาจารย์ แล้วก็คณะอาจารย์ที่ทบทวนให้ฟังรู้สึกก็เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แต่บางครั้ง ก็อาจจะมีคำศัพท์ที่มันจะยากที่เราฟังแล้ว ไม่เข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่เข้าใจค่ะ ค่ะ
ก็ฟังบ่อยๆซ้ำๆก็จะได้เข้าใจเพิ่มมากยิ่งก็ในชีวิตประจำวันที่จะนำไปใช้หลังจากที่เรา
ค่ะ
ได้รับฟังพระอาจารย์ คำสอนพระอาจารย์ และก็คณะอาจารย์ที่ได้
ค่ะ
สอนนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ถ้าอย่าง เราเป็น หัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ การ ทำให้จิตใจเราต้องมี เอื้ออารีแล้วก็มีเมตตาคนลูกน้องคนทั่วไปเพื่อนร่วมงานและทุกๆคนนะคะที่
เออมีเมตตานะคะ ค่ะ ค่ะ
เราได้ไป สัมผัสก็จะทำให้งานสำเร็จราบรื่นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ให้มีความสามัคคีกันเป็นคนที่ ยิ้มง่ายอะไรอยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็คือด้านสุขภาพแล้วก็ที่ว่าเอามาช่วยตัวเองก็พลังอะไรเพิ่มขึ้นเนาะนั่งสมาธินี่ทำให้จิตสงบดีค่ะ
พลังมากขึ้น ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจอาจารย์ที่ปรึกษาแอดมิน ที่มาเยี่ยมเยียนมากๆนะคะ เพราะว่า มีที่ปรึกษาแล้วก็มีอะไรก็ถามแล้วก็ท่านมีเมตตา นะคะ ที่ว่าให้ความรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจมากค่ะ อาจารย์มาถึงที่เยี่ยมเยียนถึงที่นะคะ อาจารย์ ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณสงกรานต์ด้วยนะคะสาธุ
สาธุค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์เดี๋ยวให้แต่ละท่านนั้นช่วยแนะนำตัวเองนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางนรินทร์สุขหอม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุษราสุขหอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐิกาคล้ายศรีนะคะ เพิ่งมาเรียนรุ่นที่2ค่ะ รหัส055ค่ะ
ก็ทั้ง3ท่านก็เป็นคุณแม่ชวนคุณลูกมาเรียนแล้วก็ชวนคุณหลานมาเรียนด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเรียนทั้งครอบครัวธรรมะจัดสรรเนาะพากันปฏิบัติสมาธินะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้อาจารย์นรินทร์และน้องบุตรนะคะรวมถึงน้องนัทด้วยได้ พูดถึงความรู้สึกความประทับใจ ในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะที่เรานั้นได้เรียนมา
ในการเรียน วิทันตสาสมาธิในครั้งนี้ตอนเรียนรุ่นที่1ก็คือได้เรียนจบไปละทีนี้พอเรียนจบไปแล้วนี่ก็มีความรู้สึกว่าเราอยากฟังคำสอนของพระอาจารย์อีก ทำให้เราเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นในทุกครั้งในการที่เราฟังเนี่ยมันเหมือนจะมีความลึกซึ้งในคำพูดของพระอาจารย์มันเหมือนมีนัยยะสำคัญในคำพูดทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นพอดีได้รับความเมตตาจากคณะ
ค่ะ
ของ ผู้ดูแลนะคะนะ ทีมแอดมินนะที่ช่วยดูแลให้เข้ามาเรียนประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์พระอาจารย์จะสอนในเรื่องที่แบบว่ามันเหมือนเป็นนามธรรมอะจากเรื่องยากๆเนี่ยพระอาจารย์ก็สอนพูดให้มันแบบฟังแล้วง่ายง่ายในการเข้าใจนะฮะทุกครั้งที่ปฏิบัติสมาธิเนี่ยก็จะบอกตัวเองว่าอธิษฐานครั้งบอกขอให้เจอพระสุปฏิปันโนแล้วก็จะได้เรียนรู้คำสอนหลวงพ่อวิริยังศิษย์หลวงปู่มั่นหลวงพ่อวิริยังไม่รู้จักเลยนะณเวลานั้นนะรู้แต่ว่าหลวงปู่มั่นท่านเป็นเกจิที่มีความ รู้ความสามารถในเรื่องของสมาธิพอไปเรียนแล้ว มันก็ดีอะนะทำให้เราได้พาแม่ซึ่งแก่แล้วตอนนั้นนะอายุ80อะแกก็ไปได้เรียนสมาธิในช่วงเวลานั้นเห็นว่าแม่แก่แล้วแล้วตัวเราเองก็อยากได้ความรู้นะก็เป็นบุญที่ได้ไปตอนนั้นแล้วก็ชวนลูกไปด้วยพอเรียนตอนนั้นแล้วได้เอามาใช้นะคะตอนที่แม่ป่วยตอนนั้นแม่เป็นมะเร็งทุกครั้งที่มองแม่เราก็มองคิดถึงหลักคำสอนของหลวงพ่อตลอดแล้วก็มองว่าเดี๋ยวแม่ก็ต้องจากไปสุดท้ายเราก็ได้ใช้นะมีสติในวันที่แม่ต้องเสียจริงๆอ่ะทำให้ควบคุมสติได้เราไม่สติหลุดตอนที่แม่เสียหรือตอนป่วยนะทำให้เราควบคุมตัวเองได้นะก็อยากจะแบบว่าถ้าใครสนใจก็ควรที่จะมาเรียนนะคะที่นี่สถาบันพลังจิตานุภาพเพราะว่าได้ความรู้จากประสบการณ์ตรงที่ดิฉันได้พบนะคะ
คือได้มาเรียนเนี่ยจากการที่แม่ชักชวนมานะคะ พระอาจารย์หลวงพ่อค่ะ คือสอนละเอียดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราควรจะทำยังไง แล้วก็พระอาจารย์ก็คือจะ อธิบายอย่างชัดเจนค่ะ สามารถเข้าใจได้ง่ายนะ การนำไปใช้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าคือทำงานเนี่ยความเครียดสะสมเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากมาได้ปฏิบัติสมาธินะคะ ก็คือสามารถที่จะปล่อยวางได้ค่ะ คือการทำงานเนี่ยมีสติมากขึ้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นค่ะ เวลาที่คำพูดของคนอื่น อารมณ์อื่นๆของคนอื่นเนี่ยที่มากระทบกับเราทำให้เราปล่อยวางได้ ไม่นำมาคิดฟุ้งซ่านค่ะ แล้วก็รู้จักการให้อภัยของคนอื่นด้วยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะสวัสดีนักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในรุ่นที่2เดี๋ยวช่วยให้หนูแนะนำตัวเองนะคะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวณัฐิกาคล้ายศรีนะคะ
ในการที่ได้มาเรียนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ในครั้งนี้นั้น หนูมีความประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ จรินทโล แล้วสามารถที่จะนำไปใช้ ในชีวิตจริงได้อย่างไรบ้าง
สำหรับความประทับใจนะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ แบบเรียนสะดวกอะค่ะ เขามีแบบฟังออนไลน์ได้ เราสามารถไปฟังทบทวนได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนื้อหา ไม่ได้ซับซ้อนค่ะ คือง่ายๆก่อนเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ปรับระดับขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วตอนบรรยายอย่างเงี้ยค่ะ พระอาจารย์นะคะเขาก็จะมีการยกหัวข้อแบบตัวอย่างมาในหัวข้อบรรยายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราเข้าใจถึง เนื้อหาจริงๆเงี้ยค่ะ แล้วเราก็นึกภาพออกนึกตามได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปกติอ่ะหนูเป็นคนที่สมาธิสั้นอย่างเงี้ยทำการบ้านหรือว่าเวลาเรียนอะไรเงี้ยก็คือใจไม่จดจ่อค่ะ ก็คือจะเล่นโทรศัพท์ไปบ้าง
ค่ะ
มาทำการบ้านเล่นโทรศัพท์ไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้พอเรามานั่งสมาธิมาฝึกสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานที่ทำอะไรเงี้ย พอเราทำเราก็แบบตั้งใจทำแบบจนจบงานอะไรเงี้ยค่ะ ไม่วอกแวกอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่จะทำสมาธิช่วงไหนคะ
ทำสมาธิก็จะเป็นช่วง3 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเดินจงกรมนี่จะมาเดินตอนเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมคะ
เปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ ก็คือ ปกติก็เป็นคนใจร้อนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอมาเรียนแล้วเราก็รู้สึกแบบเหมือนปล่อยวางเหมือน นับ1 ถึง 10อะไรเงี้ยเราก็ ปล่อยผ่านเฉยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ หนูมีอะไรที่จะฝากเป็นข้อคิด ไหมคะ
ก็มาเรียนแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของหนูก็ แบบเป็นคนใจเย็นมีสติมีสมาธิมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
ได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็สาธุด้วยนะคะ
สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา